สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ eArena Channel ครับผมวันนี้เราจะมาสัม้ภาษณ์นะครับ
โอ แล้วมึงไม่ใช่ไหมเหรอ
เนี่ย
อ๋อโอเค
ถืออยู่ นี่ไงครับ ก็วันนี้ครับบอกเลยว่า EA ตกรอบแล้ว ไม่เข้ารอบ
เฮ้ยเรียกว่าพักผ่อนดีกว่า
พักนานนะ
3 เดือน
ก็บอกว่าเป็นอย่างที่เราแบบว่าเตรียม
ไม่คาดคิดไม่คาด
ไม่เตรียมใจด้วย ไม่ได้เตรียมใจว่าแบบไม่เข้ารอบสี่ทีมผมมองว่าแย่อยู่ไง เดี๋ยวเรา
แต่กีฬาครับมันมีแพ้มีชนะมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ ผมว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่กันหมดแล้วครับ ถ้าเราเต็มที่แล้วเราก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายครับแต่ถามว่า
เสียดายเสียดายเสียดาย
ถ้าเต็มที่แล้วไงต้องถามว่าเขาเต็มที่น้องๆได้เต็มที่อยู่แล้ว
อืม ก็เต็มที่แต่ก็เสียดาย
ผมก็เสียดายครับ
เสียดายเซ็ง
ตัวนักกีฬาเขาต้องเสียใจมากกว่าเราแน่นอนครับมา
ต้อง
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์กันเลยมา
นี่เฮ้ยนี่เลยอะไรอะ
ไอ้นี่ไงลงไหมนี่อันนี้วันนี้น้องเขาจะโชว์ของแล้ว
เออ
เอ้าไม่รู้เหรอผมคุยกับพี่ปั๊มมาเขาบอกว่าจะให้ลงอันนี้จริงๆ
ไอ้นายบอกใช่เหรอ อื ม อืม มึงด้วยเลยไป
โดนด่าว่าน้อย5-1มาทำไม นี่
นี่ไงเนี่ยไปตัวนี้
เราสัมภาษณ์ EA คนเลยครับอันนี้ผมอยากรู้ว่าแบบว่าคุณเสียใจไหมครับที่ว่าทีมคุณไม่เข้ารอบครับ
ครับ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เสียใจครับ ใช่ครับเสียใจมากครับ
แบบมีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมที่ว่าทีมเราไม่เข้ารอบอ่ะ
ประสบการณ์ที่แบบ เคยผ่านมาก็เคยผ่านจุดนี้มาได้แล้วครับ ครั้งหนึ่งแล้ว
ก็เลยผ่านไปอีกสักรอบนึง
ใช่ครับถ้าผ่านอีกรอบหนึ่งก็ ไม่เจ็บไม่เจ็บครับ ผมรู้ครับ
รอบสองนี่ไม่ควรแล้วมีรอบที่สามอ่ะ
รอบที่สามก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
มันก็ตามน้ำนะ
ไม่ใช่
คนนี้โอเค
นี่ โอ
น้อง้แบงค์มีอะไรแบบอยากฝากบอกแฟนคลับไหม
ครับ ก็ พวกเราก็ไม่เสียใจไม่ต่างครับ
นักกีฬาเสียใจมากกว่า
พวกเรา
เสียใจเยอะกว่า
ทำเต็มที่ครับ แต่ เต็ม
แต่วันที่เต็ม
ที่ไม่เต็ม แต่ เราไม่ไปนั่งครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเล่นเล่นไม่ไปนั่ง
เล่นไม่ไปนั่ง
บอก เล่นไม่เป็นนั่งคืออะไรวะ
เฮ้ยขยายความ
เล่น
มึงไม่เข้าใจเหรอ
ไม่นั่งก็คือเล่นไม่เข้ารอบ
อ๋อ
ครับฟอร์มอ่ะ ฟอร์มไม่เข้ารอบก็เลยเนี่ยแต่เต็มที่แล้ว
เออ
ก็ฝากเชียร์ต่อนะครับผมก็เจอกันซีซั่นหน้าครับ
ครับผม ครับ
ไม่สบายอยู่ไม่สบายอยู่
คน สัมภาษณ์ ผมอยากสัมภาษณ์เสียใจนะที่แบบทีมคุณไม่เข้ารอบครับ
ไม่มีทีมผมสักทีมเลยครับ
อ๋อ ไก่อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
อันนี้นักพากย์ครับเฮียโก้สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับทำร้านแว่นอยู่พี่ซึม
อ๋อ
กวนตีนขมับแม่ง
ครับผมเอาไปถามนี้กัน
อ่า มหาเทพระหว่างทางที่แบบซีซั่นเนี่ยแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างทำให้แบบว่าเราแบบไม่เข้ารอบแล้วแบบเรารู้สึกยังไงกับมันบ้าง
ก็รู้สึกผิดหวังเยอะครับกลางซีซั่นมั้งที่ฟอร์มเริ่มตกครับส่วนตัวนะ ซีซั่นนี้ป่วยมาประมาณ3-4 รอบ <laughs> ก็เลย
ฮะ 3-4 รอบเลยเหรอ
ใช่พอรอบแรกแล้วก็รู้สึกแบบ มันเล่นไม่เต็มที่ทำให้แบบ
อืม
ฟอร์มในซ้อมเราในแข่งก่อนมัน drop ลงแล้วก็ในซ้อมก็
อืม
drop ลงด้วยแล้วทีนี้มันเกิดแบบ
อืม
ความไม่ค่อยมั่นใจละ
อืม
ใช่แล้วก็แบบ ก็พยายามกด rank แบบกดกับ pichu วันนี้เซียนนี่กดเยอะมากกับ pichu ก็กดมาเรื่อยๆ ก็ชนะแพ้ บางมันก็แบบมีความ มั่นใจขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยครับ
อืม ไม่เป็นไรน้องเต็มที่แล้ว
เอา
ดูอยู่ถ้าผมดูอยู่ผมยังรู้สึกแบบว่าเสียใจเลย ดีครับ พี่ใหญ่ EA ของเราอยากรู้ว่าแบบฟอร์มซีซั่นเนี่ยแบบว่าอะไรเป็นแบบปัจจัยหลักที่ทำให้แบบว่าทีมเราแบบว่าไม่เข้ารอบ
อาจจะเป็นเรื่องฟอร์มที่แบบเล่นได้ไม่เสถียรเท่าแบบครึ่งแรกครับ
อืม
หรือว่าเท่าแบบซีซั่นก่อนๆครับ
อืม
ครับผมเลยทำให้แบบฟอร์มแกว่ง
คิด คิดว่ามันเกิดจากอะไร
อาจจะเป็นเพราะแบบฟอร์มในซ้อมไม่ได้นิ่งมาด้วยมาตั้งแต่แบบแต่ก่อนบวกกับแบบมีเหตุการณ์แบบอิสุวิสุอิอะไรแบบเหตุการณ์แบบที่วิสุวิสัยอะที่ไม่ค่อยปกติ
อ๋อ อิสุกิไส อ๋อโอเค
<laughs> ที่แบบไม่ค่อยปกติเลยทำให้แบบฟอร์มมันค่อนข้างแกร่ง
<laughs> ตั้งเป้าไว้ซีซั่นหน้าไว้ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกก็จะพยายามทำ ผลงานในรอบเก็บคะแนนให้มันแบบคงที่ เช่นแบบทำผลงานแบบครึ่งแรกแบบได้ดีแล้วก็จะพยายามทำครึ่งหลังให้มันดีเหมือนเท่าครึ่งแรกครับ
ครับผม แล้วก็ไปทีละ step
ครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงฝากเชียร์พวกเราต่อด้วยครับ
ครับ
eArena qq แล้วผม
ครับ
qq เลี้ยงหมีฝากเลยครับ
ครับ ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราซีซั่นหน้าด้วยถึงแบบ ผลงานซีซั่นนี้ทำได้ไม่ดีเลยก็ขอโทษด้วยครับ
ครับ
ซีซั่นหน้าก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้น
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่นะไม่นอนสัมภาษณ์กูก็เพิ่งเคยครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นะครับ ปอน sry ซีซั่นนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อหนุ่มสวิงกิ้งเลยนะเราอะ
ตอนแรกก็มาดีก็อยู่ดีก็แพ้ยาวเลยงงงงเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นคิดว่า
ระบบการเล่นมันรวนอะไรครับ พอแบบมีหนึ่งคนไหลแล้วแบบทุกคนมันก็ไหลไหลตาม
ก็เห็นอยู่ภาพนี้แบบว่าไหลเหมือนน้ำ
ระบบมันไหลแบบตามตามกัน
ก็ร่วมด้วยช่วยกันไหล
โดมิโน
เป็นโดมิโนปั๊บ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 
ก็เจอกันซีซั่นหน้าครับ ก็เดี๋ยวทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับ
ซีซั่นหน้าเล่นอะไรนะ
ซีซั่นหน้าเล่น carry
ทีนี้มึง
ที่ไหลยาวเลย
ไหลแบบไหลทางเดียว
เจอแบบ
เฮ้ยเมนเก่าเมน carry เก่า
carry ไปจากพุ่มรัวๆอะ
อ๋อ นะครับผม
ก็ขอโทษด้วยครับที่เข้าเพลย์ออฟไม่ได้ครับก็เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็จะเข้าให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปขายเสื้อครับซีซั่นหน้า
<laughs> ซีซั่นนี้ขายเสื้อก่อนนะครับไอ้แว่นเกิดอะไรขึ้น
ก็หลุดหลุดหลอนหลอนฟอร์มตกก็แค่นั้นแหละ
ทำไมหลอนวะเพื่อน
แพ้แข่งแพ้ซ้อมนั้นมันก็ไหลๆอะไรประมาณนั้นแหละแล้วมันก็หลอนหลอนหลุดหลุด
อ่า เคยเป็นไหมแบบว่าในประสบการณ์นักแข่ง
เคยเป็นแทบทุกซีซั่นแต่แค่ซีซั่นก่อนมันกลับมาทัน
เป็นทุกทีม อ่า
แต่ว่าซีซั่นนี้กลับมาไม่ได้กลับมาปีหน้า
<laughs>
เล่นกันไม่ค่อยคุยกันเห็นในกล้องไม่ค่อยคุยกัน
ไม่เกี่ยวมันคือฟอร์ม drop อะแบบฟอร์ม drop แบบของทุกคนอะเรื่องสื่อสารมันเราก็สื่อสารปกติอยู่แล้วแค่ว่าฟอร์ม
อืม
drop แหละ
ความมั่นใจหาย
skill play ฟอร์มที่มันแบบหลอนไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเข้าใจอยู่
หลุด อะไรประมาณ
จากภาพที่แบบคิดว่าได้ก็ไปกลายเป็นแบบลังเลว่ะ
อืม
เข้าใจอยู่
เลยประมาณนั้นแพ้ต่อกันเยอะแล้วมันก็จะ หลอน
อืม
ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์แล้วก็เดี๋ยวกลับมาได้แน่นอนปีหน้า
โอเครอดูครับรอดูรอดูสู้ๆปิกาจูรอดูอยู่เสมอ
ขอบคุณจ้าเอ้ย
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 พี่ตายครับผม ผมอยากรู้ว่าซีซั่นนี้เกิดอะไรขึ้นครับอาไทย
พูดตามตรงก็คือเป็นฟอร์มตก
อ่า
นักกีฬาฟอร์มตกแล้วก็ถ้าตกทั้งทีมเลยแล้วก็ถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องการแข่งขันในแต่ละรอบก็คือ
อืม
มีความกดดันจากการเล่น แล้วก็พอเล่นไปเนี่ยความคมมันไม่เหมือนเดิมความคม
ครับผม
ความลังเล ผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆจนมันแบบมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นเราก็เลยแบบเราก็จัดการตรงนั้นได้ไม่ดี
อืม
หลาย ๆ แมตช์ที่เราแข่งมาเราก็ปิดเกมไม่ลงบ้างพลาดเองบ้างอะไรประมาณนี้
อ่า
ก็เลยเป็นช่วงที่ฟอร์มตกติดๆกันหลาย ๆ หลาย ๆ แมตช์
มีอะไรอยากบอกฝากบอกแฟนๆที่ติดตามอาไตรวมถึงแฟนคลับ eArena บ้างครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลย คือจริงๆอ่ะตอนที่เราแข่งอยู่ช่วงครึ่งหลังอะที่เราแพ้เยอะคือมีแฟนคลับเยอะมากครับที่แบบรู้สึกแบบว่าเป็นห่วงพวกเราแล้วก็
อืม
ให้กำลังใจพวกเราทักมาให้กำลังใจ ผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ทีมก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย พวกเราก็เอาจริงๆพวกเราทำเต็มที่แล้วเราไม่ได้อยากตกรอบแน่นอนแล้วก็เราพยายามแล้ว
ครับผม
แต่ว่าในเมื่อมันแพ้
อืม
ก็ต้องให้ผู้ชนะเขาเข้าไปนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วย
อืม ถึงไม่ใช่เราก็ต้องมีใครสักคนที่ต้องเป็นรับหน้าที่
ใช่ ใช่
ที่เราเป็นอยู่
แต่ผมยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าเรายังเป็นทีมที่ดีและเป็นทีมที่เก่ง และพร้อมปรับตัวเสมอนั่นหมายความว่าเรากลับมาได้
ครับผม
แล้วก็เจอกันปีหน้า เจอกันซีซั่นหน้า
นี่ครับสุดยอดครับครับผมวันนี้มี EA บอยแล้วเห็นไฮด้าเอาจิริเจนลงแล้ว
ผมเอาเอบอยลง3คนแล้วผมลงเองด้วย
ฮะ ไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เหรอ ไม่ก็คิดว่ายังเหลืออีกแมตช์หนึ่ง
อยากเต็มที่ในรูปแบบของเรา
คือเนื่องจากเราแพ้มาเยอะอะแล้วก็เราแพ้มาติดกัน
อืม
คิดว่าเราอยากจบซีซั่นนี้ในรูปแบบที่เป็นตัวเองดีที่สุด
อืม
แล้วก็คิดว่าอยากจะชนะ แล้วก็อยากจะให้เห็นว่า EA เราอะสภาพความกดดันมันหายไปแล้วอะอยากจะให้เห็น EA ในแบบที่เป็น EA
อ่าโอเคครับรอดูครับผม
ก่อนหน้านี้
เป็นยังไง
สรุปแพ้
แพ้ก็ไม่ต้องเอาลงจบ
กวนตีนขมับแม่ง
ทุกคนเขาคาดหวังว่าคุณจะได้ลงในแมตช์สุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายแล้วน่าจะไม่ได้ลง
ใช่
อยากลงไหมอยากลง
ก็อยากอยู่นิดนึงครับอยากลองอยากลอง
ลองของลองของ
ไหนๆก็แมตช์ท้ายแล้ว
เลยทีหน้าได้ลง
ขอไปฝึกก่อนขอไปฝึกแผนกับเขาก่อน
ฝึกแผนซ้อมทีม เข้าแคมป์เลย
มันขยับมาตรงนี้เล็งมาโอ้โหแล้วทุนายบิดอ้าวแล้วโดนครับแทงกลับมาสตันแต่ทุนายจะตายและแบบนี้โดนเกี่ยวเรียบร้อยหายก็เกิดกำลังทำงานวิ่งออกด้านขวาล่างเดนายและกำลังโดนยกกลับมาและน้องแบงค์ครับอยู่ข้างหน้าและปาดเดนายเก็บคิวไปเลยแล้วพีเจพยายามจะหนีต่อเพราะเลือดเหลือน้อยมากๆเลยไอพีโดนเล็งจาก negan ตามไปยิงเลเซอร์1,800หายไปเลยครับผมจักรพันธ์มาต่อเจอครับแต่ดวง negan ไปต่ออ้าวแล้วตอนนี้ EA จะไปต่อครับเพราะว่าเจไดครับโดนไล่มาเหมือนกันและเหลือเป็นแค่คนสุดท้ายในการกันบ้านจาก KOG ครับeArena ไม่น่ามีปัญหาเดินเข้าไปตรงนี้สำหรับ pichu และควงมาและจะพยายามหาจังหวะยกเจไดกลับมาให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวของน้องแบงค์ยิงก็จริงครับแต่ว่าต้องโดนครับแล้วว่าป้อมยิงฮะแล้วก็ถอยกลับมาและ negan เดินไปเพื่อจะจบสิ่งก่อสร้างแต่ว่าจะเอาคนก่อนครับเล็งที่เจไดและพยายามจะโถมไปแต่สุดท้ายป้อมแตกครับเกมแรกตกเป็นของeArena
บังนะบังตายนะบัง บังตายแล้วบังอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะวันนี้เราคอเล่นฝั่งออฟทำ
แล้วต้องตกรอบไปไหนในชิวนะ
หน้ากอดเล่นดีจัดเลยก็แค่มันเปิดตาเข้ามาแค่ไม่อยากให้โฟเสียฟรีเฉย ส่วนไอเลน carry ตาย2คนนะนั้นผิดนะ
ตุดเด้งก็ตุดเด้งก็แบงตุดเด้งก็
<laughs>
เขาจะรอสไลด์ยัดป้อมตรงนี้ครับ negan ชาร์จก่อนแต่ว่าจังหวะชาร์จเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้สวยมากครับจังหวะที่ผลักมาจักรพรรดิยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งเลยในบริเวณตรงกลางเพราะโดนซีซีไปแล้วเขาไปจ่าย damage ตรงนี้เป็น negan ที่เก็บจักรพรรดิไปได้ก่อนเคลจีดับเครื่องชนใส่แล้วครับดับเครื่องชนใส่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถล้มกำแพงอย่าง sry ได้ sry ตายไปจริงแต่ว่าเกิดกลับขึ้นมายังมีกดแข็งต่อแล้วดู damage ที่มันโถมไปดู damage ที่มันโถมไปมันซิงซิงซิงแล้วต้องแบงครับล้มลงไปก็จริงแต่ว่าคนที่ล้มไปมากกว่าเป็นเคลจีครับเคลจีตาย5แล้วeArenaกำลังจะเอาชนะตรงนี้ได้ครับเกมที่2ที่พวกเขาทำได้จังหวะในเคโรเมื่อสักครู่สุดยอดจริงๆ 2-0 จากกระต่ายคลั่งเลยครับ
เวฟตรงขนาน ลานหน้าเนี้ย
แต่ปอนทำคนเดียวไหวครับ
ไม่ไหวแต่ว่าคือมันไหวแต่พอมันตีตรงนี้กลับมาแล้วพอตรงกลางมันล่นออกอ่ะมันจะกลายเป็นอย่างนี้
กลายเป็นผมโดนปิด
ใช่แต่ว่าถ้าจะให้ปอนทำตรงเนี้ยเราต้องตึงกำลังตรงนี้ เนี่ยเห็นปะนี่
ตอนแรกผมเห็นยืนอยู่กัน
เนี่ยให้แบงค์ก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าทุกคนอ่ะ3คนอ่ะ ถ้าไอ้โฟกเล่นตรงนี้ไอ้จู้ก็มาอยู่ตรงนี้
ไปต่อเลย
ไปลุยลุยลุย
และเอพิวครับหลับอยู่ในตำแหน่งและกระโดดมาตรึงใส่ pichu และ pichu ครับเลือดลดไวมากและชุบตัวเองขึ้นมามี warp อยู่ข้างหน้า warp กลับได้แต่ pichu แต่ว่า sry ยืนค้ำ4 sry ค้ำ4และกระโดดไปเก็บตัวของดานุนายได้ sry กำลังจะออกครับและมีเกาะเกิดอยู่และข้างหลังครับน้องแบงค์กระโดดมาเก็บเอพิวได้และเกาะเกิดกำลังทำงานกดแข็งสำหรับเอพิวครับน้องแบงค์ยังอยู่กลางวงแต่ด้านขวาจักรพัฒน์มายืนค้ำจะเก็บตัวของ pichu แต่ตัวของ pichu มายืนค้ำให้กับตัว qq ด้านซ้ายและมีคนตายคือ nbank ครับเป็น double kill จากดานุนายแต่ตัวของจักรพัฒน์ยังลำไหลครับและเก็บฝั่งของ eArena มา3
มาเข้ามาเข้ามา มันหาจังหวะฆ่าอายุทั้งเกมเลย ซินมันไม่ทำอะไรเลยมันจะมุดอยู่ตรงนี้เรื่อยๆรอจนกว่ายุทธจะเดินข้างอยู่ตรงนี้ทั้งเกมเลยเพราะว่ามันต้องดูก๊อตไงคือมันต้องดูก๊อตคนหนึ่งมันจะเอา4คนมาช่วยตรงเนี้ยมันต้องดูก๊อตมันใช้ซินหายตัวดูก๊อตทั้งเรื่อยๆว่าทำไมแม่งอยากเล่นซินเนี่ย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ยืนหน้าห้อง
นั่นก็เล่นตรงๆก็ได้ถ้าเราอยู่เป็นก้อนซินมันก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนี่แค่แบบหลุดไปให้มันล็อกเฉย
ๆไปมาเข้า
งานเราไป
ได้เวลา
เนี่ยก็เป็นพวกแบบเจไดเอพิวเอาตัวรอดออกไปได้
ปาดหนึ่งทีแล้วถึงตัวเท skill ใส่ sry กระโดดสวนเลยครับแล้วตรงนี้มีช่อง reset อีกหนึ่งรอบต้องตัดสินใจว่าจะเอาออกหรือจะเอาเข้าขอชกตัวที่ใส่ก่อนตัวเองก็ล้มลงไปแต่ว่าสับของมาแล้วแล้วให้น้องแบงค์ตามเข้าไปพิชิตเลยครับเข้าไปสังหารใส่เอพิวตรงนี้ได้มีคนที่ตามมาแหวนตรงกลางเป็นจักรพัฒน์แต่ว่าจักรพัฒน์ก็กำลังจะตายลงไปตรงแบงค์ตามเข้าไปหาเจอแล้วแล้วเจอหมดเลยเจอทั้งจักรพัฒน์เจอทั้งเอพิวเจอทั้งใจใดใจดีจุ๊บเหม่งตรงนั้นก็ไม่รอดเลยครับตัวใดพยายามจะซูมอยู่ qq ตามเข้าไปประชิดตัวเลยแต่ตัวใดแหลกของมาสับของมาเราจะปิดเกมตรงนี้เลยนะครับในเลกแรกเนี่ยอาจจะเป็นพวกเขาที่พ่ายแพ้ไปครับแต่ว่าในเลกนี้พวกเขาแก้แค้นได้สำเร็จครับจบที่ 3-1 นี่คือเกมสุดท้ายแมตช์สุดท้ายในรอบเก็บคะแนนของ RPL Pro League 2025 Winter ในซีซั่นรถไฟเหาะซีซั่นนี้เลยครับ
พี่ไตจบแล้วก็ถือว่าเราชนะวันนี้เราชนะไปได้ 3-1 เมย์เป็นไงบ้างครับความรู้สึกสำหรับซีซั่นนี้
รวมๆก็ถือว่า fail นะเพราะว่าแบบเราตกรอบนะเราไม่ติด top 4เราจบที่5ครับเราก็ถือว่าไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราทำไว้แต่ก็ทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้วฤดูกาลนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลยเช่นเรื่องแบบ เรื่องสุขภาพเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับเรื่องระบบทีมการเล่นอะไรเงี้ยเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะครับก็คือทุกๆอันเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิด สมการในการพ่ายแพ้ขึ้นนะครับก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับแล้วก็ขออนุญาตแก้ตัวใหม่ซีซั่นหน้า
โอเคครับ เจอกันในรอบหน้าครับ
เจอกันครับ
eArena บาย
ทะยานให้สูงกว่าเดิมไม่มีใครจะมาหยุดฉัน